วันนี้เราจะมา ลองทดสอบ ไมค์ wireless ของ DJI นะครับ อันนี้จะเป็น DJI MIC MINI ตอนนี้ผมขี่ด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วดูซิว่า เสียงเป็นยังไง เสียงลมเข้ามาเยอะไหม ผมใช้หมวกแบบเปิดหน้านะ Open Face เป็น HJC นะครับ รุ่น F31 ผมปิดชิลลงมานะ ตอนขี่แล้วก็ใส่โม่งใส่แมสด้วย เพราะฉะนั้นการขยับปากอาจจะ ทำให้เสียงไม่ค่อย เคลียร์เหมือนกับ ในเวลาปกตินะ แต่ก็จะพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังแล้วกัน จะได้ยินกันชัดๆนะครับ นี่เมื่อเช้าก็ ฝนตกหนักเลย ถนนเปียกไปหมดนี่ขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ มุมองศากล้องนี่ผมไม่แน่ใจว่าหัวจะขาดหรือเปล่า ถ้าหัวขาดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตอนนี้แบบหักกล้องเชิดขึ้นสุดแล้วนะเพราะว่าผมต้องหันกล้องย้อนกลับมานะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดชิล พูดคุยแล้วก็ลองขี่แบบนี้ดู ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงกันชัดหรือเปล่านะครับ ไม่ตอนนี้ผมติดอยู่ตรง ข้างๆแก้มนี้นะครับ เห็นใช่ไหม มันจะอยู่บริเวณโหนกแก้มนะ ก็จะใช้แม่เหล็กนะครับ ยึดติดด้านในของโม่ง นะครับในการ ติดไมโครโฟน อันนี้ผมว่าน่าจะมีลมปะทะแน่นอนตอนขี่ไปด้วยอย่างนี้ ขอปิด ชิลลงมาแล้วกันนะ คิดว่าเสียงน่าจะชัดกว่า ตอนนี้มีฝนลงแบบปรอยๆน้อยๆด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือถนนลื่นนะตอนนี้ ถนนมันแวบเลยอะ น่ากลัวลื่นมาก นี่ถ้าใช้ยางติดรถนะเส้นเก่าที่เป็นของ IRC นี่ บอกเลยว่าผมไม่น่าจะกล้าขี่เกิน60เพราะว่าถนนสภาพแบบนี้นี่ ยางติดรถอันตรายจริง ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Pirelli Angel Scooter แล้วก็มั่นใจขึ้นเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขับขี่ เร็วท้าความตายอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> มาลองฟังเสียงกันดูนะว่า เสียงพูดคุยเสียงลม เป็นยังไงมั่งนะครับ ตอนนี้ ผมได้แคลม ที่ยึดจับนะครับตัวกล้องกับตัวรถมาใหม่เป็นของเทเลซินนะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสก็ว่าจะเอามารีวิว ก็น่าสนใจทีเดียวตัวนี้ ข้อดีข้อเสียอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูในคลิปต่อๆไปที่ว่าทำแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ ผมเห็นตั้งแต่แรกก็แหละว่ามันโปรโมทนะครับทางบริษัทเขาทำโปรโมทออกมา ส่งเป็นอีเมลมาให้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวนี้ทำออกมาขาย พอ ผมเห็นเอามาวางขายปุ๊บผมก็สั่งมาลองเลย ส่วนจะดีไม่ดียังไง น่าใช้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูในรีวิวแล้วกัน ตัวกล้องที่ผมใช้ test ตอนนี้นะคะที่ถ่ายอยู่นี่จะเป็น GoPro Hero 8 นะ ผมไม่ได้ซื้อ Action Cam ใหม่อีกเลยนะหลังจากตัว GoPro Hero 8 เนี่ยซึ่งตัวใหม่ที่ผมเล็งๆไว้เนี่ย ต้องบอกว่าผมคงจะต้อง ย้ายค่ายละคงจะไม่ได้ใช้ GoPro อีกแล้ว เพราะว่า พักหลังนี้ต้องบอกว่า กล้อง Action Cam แบรนด์อื่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Insta 360 หรือว่า DJI เองเนี่ยที่ทำ Osmo Action น่ะ ทำออกมามีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรหลายอย่างที่น่าใช้มากอ่ะ น่าใช้จนแบบว่า ผมคงกลับไป GoPro ยากแล้วตอนนี้ ไม่ต้องอะไรเอาง่ายๆยังไม่ต้องพูดถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรเลยนะ เอาแค่เรื่อง ไมค์ Wireless เนี่ยที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย ผมต้องใช้ตัวreceiver อยู่นะครับ เวลาต่อกับ GoPro แต่ถ้าเกิดผม ใช้กล้อง Action Cam ของ DJI นะเป็น Osmo Action เนี่ย ผมสามารถจะ เชื่อมไมโครโฟน wireless ได้เลย มันจะง่ายมากเลยอะ เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ GoPro น่าจะไม่ได้ไปต่อ กับผมนะ ผมลองทำความเร็วดูนะ ดูซิว่า เสียงลมเป็นยังไง เสียงพูดยังชัดอยู่ไหม แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า อะไร กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่า มันติดอยู่บน ชิลหน้าของรถนะครับ ชิลที่เป็นกระจกไฟฟ้านะของ Forza 350 นะ อ๋อค่อนข้างจะมีความสั่นสะเทือนเยอะเลยอ่ะนี่เดี๋ยวก็ดูการสั่นเอาแล้วกันว่า GoPro 8 นี่การสั่นทำงานได้ดีแค่ไหนนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นคลิป ที่กำลังถ่ายอยู่ ช่วงนี้ทำความเร็วได้ ลองดูนะครับว่า ไมโครโฟนเสียงเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆขับขี่โดย สวมใส่เป็นหมวกกันน็อคแบบเต็มใบผมเชื่อว่าเสียงลมน่าจะดีกว่านี้เยอะนะ ถ้าผมใช้เป็น Open Face เอามา test เพราะฉะนั้นถ้า Open Face ยังฟังเสียงรู้เรื่องได้เนี่ยผมว่าหมวกเต็มใบนี่คือสบายเลยนะครับ ถือว่ามา test ให้ดูแล้วกันว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะ ข้อเสียของการใช้ Action Cam แล้วก็ ยึดติดด้วยตัวสกรูขันน็อต ที่เป็นน็อตอะนะเอามาขันยึดให้มันแน่นเนี่ย ก็คือเวลามีการสั่นสะเทือนนะครับของรถเวลาตกหลุมเวลาวิ่งบนพื้นที่ไม่เรียบเนี่ย พอรถสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะทำให้ตัวกล้องที่มีน้ำหนักนะครับมันจะ พับไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังก็แล้วแต่ซึ่งในกรณีของผมนี่น่าจะพับมาข้างหน้าแล้วตอนนี้ มันจะทำให้มุมกล้ององศามันเปลี่ยนนะครับ ต้องปรับตัวเล็กน้อยนะสำหรับตำแหน่งการ ติดกล้อง บนชิวหน้านะครับเพราะว่ามันเหมือนกับมีอะไรมาบังทัศนวิสัยด้านหน้าแต่มันก็ไม่ได้บังมากหรอกคือถ้าติดไปสักพักอะมันก็จะชินรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรมาบัง <laughs> เพราะในความเป็นจริงคือเราไม่ได้ไปเพ่งมองไอ้ตรงตำแหน่งที่กล้องมันติดอยู่นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยบังเท่าไหร่หรอกเรามองไปข้างหน้านะ แล้วก็ด้วยความสูงของผู้ขับขี่ซึ่งก็คือตัวผมเนี่ย หัวผมเลยกล้องไปแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้บังทัศนวิสัย นะครับ แรกๆอาจจะรู้สึกรำคาญหน่อยหนึ่งเพราะตำแหน่งของกล้องที่ติดไว้ตรงนี้ ก็เอามาทดลองให้ดูนะครับสั้นๆนะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด subscribe ช่อง ตาตั้มทีวีด้วยนะครับ รักน้อยน้อยไทยรักนานนาน